สวัสดีครับผมโอเค Oat Krub และคลิปนี้คือ เก้า อันดับหนังโคตรน่าดูเดือนกันยายนที่จะฉายปี สองพันยี่สิบสี่ ว้าวโอเคครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มต้นกับอันดับที่ เก้า กันดีกว่าครับ อันดับที่ เก้า Beetlejuice Beetlejuice นี่ก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่จะได้มีภาคต่อสักที Beetlejuice
หรือชื่อไทยผีขี้จุ๊ย ได้ออกฉายไปเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด นำแสดงโดยไมเคิล คีตัน และกำกับโดยทิมเบอร์ตัน ทำรายได้ไป เจ็ดสิบสี่จุดเจ็ด ล้าน จากทุนสร้าง สิบห้า ล้าน กาลเวลาก็ผ่านไป สามสิบหก ปีกว่าจะมีภาคต่อ สำหรับภาคนี้ยังคงได้เหล่านักแสดงจากภาคแรกกลับมาครบ ไมเคิล คีตัน กลับมารับบทเป็น
Beetlejuice
แคทเธอรีน โอฮาร่า กลับมารับบทเป็นเดเลีย ดีส และวิโนนา ไรเดอร์ รับบทเป็นลีเดีย ดีส นอกจากนี้ก็มีโมนิกา เบลลูชี วิลเลียม เดฟโฟ จากสไปเดอร์แมน และเจนน่า ออร์เทกา จากสครีมไฟว์และซิก และซีรีส์ Netflix อย่าง Wednesday รับบทเป็นลูกสาวของลีเดีย ภาคนี้ยังคงกำกับโดยทิมเบอร์ตันจากภาคที่แล้ว
Beetlejuice Beetlejuice ห้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ <laughs> อันดับที่ แปด HIJACK หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง โอ้แค่เห็นโปสเตอร์นี่ก็โคตรน่าดูเลยนะครับ เห็นแล้วอยากดูมากๆเลย นับวันภาพยนตร์เกาหลีนี่มีแต่เรื่องน่าดูกันทั้งนั้นเลยนะครับ เริ่มจะอยากเห็นตัวอย่างละ HIJACK หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ภาพยนตร์ thriller แอคชั่นจากเกาหลีใต้ ที่ต้นหนังจะเล่าเรื่องในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ณ สนามบินซกโช นักบินหนุ่มแทอิน รับบทโดยนักแสดงมากฝีมือแถวหน้าของเกาหลีอย่างฮาจองอู จาก Ransom คู่ระห่ำไทยข้ามโลก นักบินหนุ่มแทอิน และกัปตันกยูชิก รับบทโดยนักแสดงจากบทบาทซองดงอิว จากภาพยนตร์สยองขวัญเรื่อง Metamorphosis หรือชื่อไทยปีศาจเปลี่ยนหน้า ซึ่งแทอิน และกัปตันกยูชิก มีภารกิจต้องนำเครื่องบินพร้อมผู้โดยสารเต็มลำไปลงที่ท่าอากาศยานคิมโป ซึ่งเคยเป็นสนามบินนานาชาติทางฝั่งตะวันตกของกรุงโซล โดยเที่ยวบินลำนี้ก็มีพนักงานต้อนรับหรือแอร์โฮสเตสสาวนามว่าอกซุน รับบทโดยนักแสดงสาวเจ้าบทบาทแซซูบิน จากซีรีส์ Where Stars Land เรื่องรักณแดนดาว และ I'm Not a Robot เพราะหัวใจไม่ใช่โรบอท ความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้นเมื่อได้มีชายปริศนาได้ทำการโยนระเบิดขนาดเล็กใส่นักบิน ซึ่งชายปริศนาคนนี้มีนามว่ายองแด รับบทโดยยอจินกู จากภาพยนตร์แนวรักโรแมนติกเรื่อง Ditto ซึ่งชายปริศนาที่ชื่อยองแด นอกจากจะก่อความวุ่นวายแล้ว ยองแดยังได้ทำการจี้เครื่องบินกลางเวหา และตรงเข้าไปสั่งการให้นักบินเปลี่ยนเส้นทาง เพื่อที่จะให้เครื่องบินโดยสารลำนี้ไปลงจอดที่เกาหลีเหนือ และเหตุการณ์ทุกอย่างก็ยิ่งเลวร้ายขึ้น เมื่อสะเก็ดระเบิดก็ได้ทำลายตาข้างหนึ่งของกัปตันกายูชิกจนไม่สามารถบังคับเครื่องได้ ท่ามกลางความตื่นตระหนกความหวาดกลัวสุดขีดของทุกคน หน้าที่ของพวกเขาทั้งหมดคือต้องหาทางเอาเครื่องลงอย่างปลอดภัยให้ได้วู้ HIJACK หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง เป็นผลงานการกำกับเรื่องแรกของคิมซองอัน HIJACK หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง ห้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่ เจ็ด Bad Genius Remake Bad Genius ใช่แล้วครับ ท่านผู้ชมฟังไม่ผิด Bad Genius เวอร์ชันนี้เป็นเวอร์ชันฮอลลีวูดที่ได้ซื้อลิขสิทธิ์หรือรีเมคมาจากฉลาดเกมโกง หรือเวอร์ชันบ้านเรานั่นเองโว้ซึ่งฉลาดเกมโกงเป็นภาพยนตร์จากค่ายหนังชื่อ จี ดี เอส และกำกับโดยบาสณัฐวุฒิภูลพลียะ ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด หรือเมื่อ เจ็ด ปีที่แล้วโอ้สำหรับ Bad Genius เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นผลงานเรื่องใหม่จากสตูดิโอผู้สร้าง CODA CODA หัวใจไม่ไร้เสียงได้ข่าวว่าเรื่องนี้ก็เป็นหนังดีด้วยนี่ ใครดูมาแล้วก็รีวิวกันหน่อยว่าเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างครับ โดย Bad Genius ก็จะมีนักแสดงดังนี้ คาริน่าเหลียง จาก Tell Me Everything รับบทปริศนา ดูในเวอร์ชันไทยตัวละครนี้คือลิน รับบทโดยออกแบบชุติมนต์ตัวเอกของเรื่องนั่นเอง เบเนดิกวอง จาก Doctor Strange ทั้งสองภาค รับบทปริศนา ซึ่งในเวอร์ชันไทยตัวละครนี้คือพ่อของลิน รับบทโดยเอกธเนศจาบารีแบงค์จากเบลแอร์ รับบทปริศนา ซึ่งในเวอร์ชันไทยตัวละครนี้คือแบงค์ รับบทโดยนนชานนท์หรือนนกุล คอนเนอร์มิโดรับบทเป็นชาปิน ซึ่งในเวอร์ชันไทยตัวละครนี้คือพัทรับบทโดยเจมส์ธีรดล และเทเลอร์ฮิกสัน จากซีรีส์ Deadly Class รับบทปริศนา โดยในเวอร์ชันไทยตัวละครนี้คือเกรซรับบทโดยอุ้มอิสยา Bad Genius เวอร์ชันฮอลลีวูดเขียนบทและกำกับโดยเจซีลีจากภาพยนตร์เรื่อง Rush แถมตัวหนังก็จะเขียนบทโดยจูลิสโอนาจาก Rush The Cloverfield Paradox และผลงานล่าสุดที่จะได้ฉายในปีหน้านั่นก็คือเรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World จัดให้ทันใจคนไทยได้ดูแน่นอน สิบสอง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่ หก Speak No Evil เงียบซ่อนตาย อ่า เรื่องนี้ก็เหมือนกันครับ Speak No Evil ภาพยนตร์แนว thriller horror ที่รีเมคมาจากภาพยนตร์เดนมาร์กในชื่อเดียวกัน หรือเวอร์ชันใหม่นี้ก็จะเป็นการร่วมมือกันระหว่าง Blumhouse จาก The Invisible Man และ The Black Phone Blumhouse และ Universal Pictures โดยตัวหนังก็จะเป็นการเล่าถึงครอบครัวครอบครัวหนึ่ง นำโดยเบนดาลตัน รับบทโดยสกอตแม็กนารีจากซีรีส์ Halt and Catch Fire หลุยส์ดาลตันภรรยาของเบน รับบทโดยแมคเคนซี่เดวิสจากซีรีส์ Halt and Catch Fire เหมือนกัน และ Terminator Dark Fate เบนกับหลุยส์และลูกของทั้งสอง ก็ได้ถูกชายปริศนาคนหนึ่ง ซึ่งมีชื่อว่าศาสตราจารย์ชาลซีเวีย เฮ้ย ไม่ใช่ชายคนนี้คือแพดดี้รับบทโดยเจมส์แม็กอวอยจาก X-Men Split Glass และ It Chapter ทู ซึ่งชายที่มีชื่อว่าแพดดี้ก็เลยเชิญครอบครัวดาวตันไปพักผ่อนที่บ้าน ก่อนที่ครอบครัวดาวตันจะพบว่าแพดดี้เริ่มมีอาการแปลกประหลาดโอ้ทำไมเป็นเช่นนั้นล่ะพี่เจมส์ของเรานะครับก็มาบทแนวจิตๆอีกแล้วจักรวาลเดียวกับสปิริตบอนนี่อ๋อยอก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  Speak No Evil เวอร์ชันฮอลลีวูดเขียนบทและกำกับโดยเจมส์วัสกินจาก Eden Lake หาดนรกสาปสวรรค์ Woman in the Black ชุดดำสัญญาณสยอง และภาพยนตร์แอคชั่นเรื่อง Busty Day ดับเบิลระห่ำดับเบิลระอุ Speak No Evil เงียบซ่อนตาย สิบสอง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่ห้า ตาคลี Genesis โอ้เรื่องนี้ก็จะได้ดูกันนะครับรอยคอรอคอยกันมานานมากกับเรื่องนี้กับภาพยนตร์เรื่องที่สองในปีนี้ของเนรมิตหนังฟิล์มเรื่องแรกนี้คือ The Cursed Land หรือแดนสาปนะครับเรื่องที่สองนี้ดูเล่นใหญ่จัดเต็มเลยนะ สำหรับตาคลี Genesis ก็เป็นหนังแอคชั่นไซไฟข้ามเวลาเรื่องใหม่จากผู้กำกับมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลจากคนผีปีศาจ สิบสาม เกมสยองรักแห่งสยามดิวไปด้วยกันนะและมอนโดรักโพสลบลืมแล้วก็ยังไม่จบนะครับตาคลีนี่ก็ได้ค่ายหนังดังอย่าง Warner Brothers มาเป็นผู้จัดจำหน่ายด้วยนะครับโอ้โหค่ายระดับโลกมาร่วมจัดจำหน่ายด้วยแฮะ เมื่อกองทัพอเมริกันได้สร้างสถานีสื่อสารขนาดใหญ่ณค่ายรามอสูรในชื่อโปรเจกต์ตาคลี Genesis ว่ากันว่ามันเป็นสถานที่ทดลองการเดินทางด้วยความเร็วเหนือแสง จากตัวอย่างที่ผมเห็นนะมีทั้งการเดินทางข้ามเวลานะมีสัตว์ประหลาดด้วย ในข่าวมาว่าตัวหนังนี่ยาวเกือบสามชั่วโมงเลยนะครับโอ้แล้วมันจะเล่ายังไงเนี่ยเส้นเรื่องคงเยอะนะมีทั้งเล่าเกี่ยวกับสัตว์ประหลาดเล่าเกี่ยวกับการเดินทางข้ามเวลานะสำหรับตาคลี Genesis ก็จะมีนักแสดงดังนี้วอวรรณรัตน์จากซีรีส์ End of Love รักวุ่นๆของหนุ่มวิศวะพอลล่าเทเลอร์จากบ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้ ปีเตอร์คอปเดลโดจากลัติจูดหกโดยทั้งหมดจะมาร่วมเป็นตัวละครปริศนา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  ตาคลี Genesis เดินทางข้ามเวลาพร้อมกัน สิบสอง กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่สี่ I Am the Executioner ภาพยนตร์แอคชั่น thriller อาชญากรรม ซึ่งตัวหนังเนี่ยก็เป็นหนังภาคต่อของ Veteran ขอโทษทีปืนพี่มันลั่นที่ได้ออกฉายไปเมื่อปี สองพันสิบห้า หรือเมื่อ เก้า ปีที่แล้ว ซึ่งทำรายได้ไปกว่า เก้าสิบสอง ล้านจากทุนสร้าง ห้า กว่าล้าน โอ้โห ภาคแรกจะมีอายุเกือบ สิบ ปีแล้วเหรอเนี่ย ใครทันดูภาคแรกบ้างครับ มารีวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้าง โห นี่ต้องรอกว่าเก้าปีกว่าจะมีภาคสองมาแล้วเนี่ย มันมีปัญหาอะไรหรือเปล่า ถึงต้องรอนานเกือบ สิบ ปีโดยภาคนี้ก็ยังคงเล่าถึงนักสืบรุ่นเก่าอย่างซาโดชอนรับบทโดยฮาวังจองมินเหมือนเดิม ซาโดชอและทีมงานของเขาจาก Major Crime ที่มุ่งมั่นตามล่าเหล่าอาชญากรอย่างไม่หยุดหย่อน ซึ่งทั้งหมดจะมาร่วมมือกับตำรวจใหม่อย่างพักซันวูรับบทโดยจุงแฮอินจากซีรีส์ Netflix เรื่อง ดี พี และซีรีส์จาก Disney Plus เรื่อง Connect ซึ่งทั้งหมดต้องรวมตัวกันเพื่อจับฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังทำให้ทั้งเกาหลีตกอยู่ในความวุ่นวายโอ้ โดย The Executioner ก็จะเขียนบทและกำกับโดยเรียวซึงวานจากภาคที่แล้วหรือภาคแรกนั่นเอง ซึ่งนอกจากนี้ก็ยังเป็นผู้กำกับเรื่อง The Battleship Island Escape from Mogadishu หนีตายโมกาดิชู The Smugglers อาหารการทีมปล้นประดาน้ำ I'm the Executioner สิบเก้า กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่สาม ศึกค้างคาวกินกล้วย ภาพยนตร์ไทยแนวพีเรียดคอมเมดี้เรื่องใหม่และเรื่องที่สองในปีนี้ของคาร์แมนไรจากภาพยนตร์ร้อยกว่าล้านเรื่องอนงหรือไมบู เอ็ม สตูดิโอ จากธี่หยดทั้งสองภาค และระลึกจากไบแมนทั้งสองภาค ซึ่งตอนนี้เนื้อเรื่องของศึกค้างคาวกินกล้วยก็ยังไม่ได้เปิดเผยออกมานะครับ สำหรับเรื่องนี้ก็จะมีก้าวจิรายุจากภาพยนตร์ Netflix เรื่องมนต์รักนักพากย์ พีชพัชระจากซีรีส์ Netflix เรื่องสาธุแถมเรื่องนี้นะครับก็ยังเป็นการกลับมาร่วมงานกันอีกครั้งของก้าวจิรายุและพีชพัชระที่ทั้งคู่นะครับก็เคยร่วมงานกันมาแล้วจากภาพยนตร์เรื่องซักซีดห่วยขั้นเทพอ่าใครทันดูเรื่องนี้บ้างครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะผมก็ยังไม่เคยดูนะก็สามารถมารีวิวได้นะครับว่าเรื่องนี้เป็นยังไงแล้วก็โจลินคัมพีรพันธ์หรือโจลินโฟอีฟที่ก็แสดงภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกนะครับผมศึกค้างคาวกินกล้วยกำกับโดยเจแปนพานุพันธ์จันทนวงศ์หรือเจแปนหกฉากครับจานที่นอกจากจะกำกับแล้วก็ยังร่วมแสดงอีกด้วยนะครับและกฤษณะจิตนวรัตน์จากผู้เขียนบทสารแหน่ห้าเป้งสารแหน่สิบล้อสารแหน่เห็นผีสุผู้กู้โลกโลซีซั่นสุขสันต์วันโสดและห้าเป้งจ๋าอย่าแกล้งน้องศึกค้างคาวกินกล้วยสิบเก้ากันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่สอง Never Let Go หนึ่งสัมผัสจากมันพรากทุกสิ่งจากเรา พบกับภาพยนตร์ฮอร์เรอร์ thriller และดราม่าจาก Lionsgate จากจอห์นวิกทั้งสี่ภาค โดย Never Let Go ก็จะเล่าถึงสามแม่ลูกที่จะต้องเผชิญหน้ากับเหล่าสัตว์ประหลาด ซึ่งสิ่งเดียวที่จะทำให้สามแม่ลูกนั้นรอด นั่นก็คือต้องเอาชีวิตรอดให้ได้ และต้องกำจัดเหล่าสัตว์ประหลาดให้ได้วูซึ่ง Never Let Go เนี่ยครับก็จะนำแสดงโดย Halle Berry จาก X-Men กับ John Wick Chapter ทรี Parabellum หรือ John Wick แรงกว่านรกภาคที่สาม และได้รับรางวัลออสการ์มาแล้ว จากรางวัลสาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมจากเรื่อง Monster Ball อยู่ในเรื่องนี้นอกจากแสดงนำแล้วก็ยังทำหน้าที่เป็น Executive Producer ด้วยนะครับ Never Let Go เขียนบทกำกับและ produce โดย Alexander Aja จาก The Hills Have Eyes โชคดีที่ตายก่อนเลียนย่า สาม ดี ปิรันย่ากัดแหลกแหวกทะลุ Horns คนมีเขาเงามัจจุราช Crawl คลานขย่ำและภาพยนตร์ Netflix เรื่อง Oxygen Never Let Go ยี่สิบหก กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์ อันดับที่หนึ่ง Transformers วัน หรือ Transformers หนึ่ง
ในเมื่อมีเวอร์ชันหนังแล้วก็ต้องมีเวอร์ชันการ์ตูนกันบ้าง ปีที่แล้วมี Transformers Rise of the Beast มาปีนี้เราก็จะได้ดู Transformers เวอร์ชันการ์ตูนอีก โดยเวอร์ชันนี้จะมีฉากหลังอยู่บนดาวไซโบตรอน บ้านเกิดของเหล่าออโตบอทและดีเซปติคอน และตัวหนังก็จะเล่าถึงออปติมัสไพรม์ และเมกาทรอนในวัยหนุ่ม โดยเวอร์ชันนี้จะได้คริสแฮมเวิร์ธหรือพี่ธอร์ของเรานั่นเอง แล้วก็เอ็กแทรคชั่นให้เสียงพากย์เป็นออปติมัสไพรม์พามพามพามไบรอันไทรีเฮนรี่จาก Eternals ให้เสียงพากย์เป็นเมกาทรอนลอเรนซ์ฟิชเบิร์นจากไตรภาค The Matrix จอห์นวิกให้เสียงพากย์เป็นอัลฟาทริออน สการ์เลตโจแฮนสันหรือแบล็กวิโดว์นั่นเอง ให้เสียงพากย์เป็นเอลิตา
คีแกนไมเคิลคีจากวองกา
ให้เสียงพากย์เป็นบัมเบิลบี และคนสุดท้าย จอห์นแฮมจากท็อปกันมาเวลิกให้เสียงพากย์เป็นเซนติเนลไพรม์ ตัวหนังจะกำกับโดยจอร์จ คลูนีจากผู้กำกับและผู้เขียนบท Toy Story โฟร์ ส่วนผลงานอื่นๆก็มี เช่น เป็นผู้เขียนบท Inside Out และทำหน้าที่เป็น Storyboard Artist ให้กับ The Incredibles Cars ภาคหนึ่งและภาคสอง และ Ratatouille Up Wow
Transformers One ยี่สิบหก กันยายนนี้ในโรงภาพยนตร์
โอเคครับ ก็จบกันไปเรียบร้อยสำหรับคลิป
เก้า อันดับหนังโคตรน่าดูเดือนกันยายนที่จะฉายปี สองพันยี่สิบสี่
สามารถติชมกันได้นะครับว่าคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผมจะได้นำไปปรับปรุงนะ คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ